มันเป็นเม็ดขุดนะ
อ๋อ
เนี่ย
โอ้นี่ ของเก่าอันนี้กรมศิลป์ขึ้นทะเบียนยัง
เนี่ยก็ ขึ้นแล้วแล้วมาบูรณะ40
ขึ้นทะเบียนแล้ว
ปีแล้ว
อ๋อบูรณะ
มาสี่ มา40 ปีเนี่ย
40 ปีแล้ว อ๋อ
40 กว่าปีได้
อ๋อ
เนี่ยแนวก่อนเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เป็นสังกะสีแล้วมาอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยโบสถ์เก่าที่ข้างหลังข้างหลังคืออย่างนี้
โบสถ์เก่า อ๋อ
หลวงพ่อในโบสถ์เก่ามาอยู่โบสถ์ใหม่เนี่ย
อ๋อ
อืม
แล้วหลวงพ่อกวยก็เคยมาเสก
ใช่ใช่มาก็มาที่ตรงนี้แหละ
อ๋ออันนี้ยังเป็นเพิงอย่างนี้อยู่เลยนะ
ตัวนี้ก่อนเป็นเพลิง
อ๋ออืม
เดี๋ยวมันจะมี เมื่อก่อนนี่จะเป็นไหนอะ เอ้ยอยู่ไหนอะ เอ้ยเดี๋ยวหาไม่เจอ ดูของไอ้น้องไอ้น้องมันส่งมาให้ผมไม่เคยพูดนะ
อื ม
ส่งมา ผมไม่มาก็ นี่เมื่อก่อนอยู่อย่างนี้
โอ้
เนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนอยู่อย่างนี้
ใช่ใช่ตอนผม
อันนี้เขาก็เท่ากับมาสร้างครอบลง
ใช่ใช่ ใช่ตอนผมเด็กๆนะ
โอ้
<laughs> อยู่อย่างเงี้ย
โอ้ โอ้เออเออ
ตอนเด็ก
โอ้นี่
ๆเป็นป่าเป็นอะไรไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอก
อ่าฮะอืม
เป็นป่า
อันนี้เขามาเขาขออะไรกันได้บ้างอะฮะ เกี่ยวกับอะไร
ถ้าที่ผมเคยเห็นนะเดี๋ยวต้องถามให้น้องอีกทีนะ
ครับ
พวกหน้าที่การงานเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ยผมเห็นมาบนสอบนู่นได้สอบนี่ได้
อ๋อประมาณอย่างนั้นอืมอืมฮะ
ครับ จะเป็นประมาณเนี้ยแต่เดี๋ยวก็ถามน้องให้ดูทีเพราะว่าผมเกษียณแล้วผมก็กลับมาผมก็กลับมา
อืม อืม
จะไม่ค่อย
อืม
รู้
อืม
ลึกเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าผม เป็นเด็กแล้วก็ เรียนจบป.4 ผมไปเรียนต่อข้างนอกเลยแล้วก็เพิ่งกลับมา
อ๋อ แต่เราเป็นคนพื้นที่
ใช่ครับ
ก็รู้จักหลวงพ่อองค์นี้เป็นอย่างดี
ใช่ ใช่เพราะว่าผมเรียนป.1 ถึงป.4 ที่เนี่ยที่โรงเรียนเนี่ย
อืม ที่นี่เป็นโบราณสถาน
ครับ
นะมีความสำคัญมีอะไรบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะนอกจากพระพุทธรูป
ก็มี เจดีย์นะฮะ
เจดีย์
เจดีย์แล้วก็มีโบสถ์เก่าตอนที่กรมศิลป์เข้ามาบรรยายให้ฟังนะเขามีคนมา
ครับ อืม
ผมไปแอบฟังเขา <laughs> เขาบอกที่เนี่ยเป็นวัดป่าสมัยก่อนนะเป็นวัดหลวงและวัดป่า
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็บอก เขามีคนถามแล้วรู้ได้ยังไงเขาบอกจะมีหลวงพ่อ มีเจดีย์แล้วก็มีโบสถ์
อืม
แล้วก็พระเนี่ย พระที่อย่างหลวงพ่อเนี่ยจะหันหลังให้เจดีย์แล้วพระในโบสถ์ก็หันหลังให้เจดีย์เหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยโบสถ์ในโบสถ์นั่นนะ
อ่าฮะ
ที่จริงพระองค์ขาวนะเพิ่งสร้างใหม่
อ๋อฮะ
พระองค์เดิมจะอยู่ริมนี้
อ๋อหันให
หันหลังให้เจดีย์
้เจดีย์เหมือนกัน
ครับแล้วก็เขาย้ายไปอยู่โบสถ์ใหม่
อ๋อ อ๋อ ย้ายไปอยู่โบสถ์
ครับ
นะฮะ
แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เพราะเพิ่งกลับมา
อ๋อ อ๋อว่าโบสถ์ตรงนั้นเนี่ยโบสถ์เก่าเนี่ยถ้าเชื่อว่าสมัยก่อนมันน่าจะมีโครงมีหลังคา มีอะไรไหมฮะ
มีที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยที่ในรูปที่ให้ดูอ่ะ
อ๋ออันนั้นโบสถ์เก่านะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อที่มีหลังคา มีอะไรนั่นน่ะ
ใช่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 
นะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเพราะว่าเขาพระเอาพระออกมาพระประธานออกมาองค์ใหญ่ไง
อืม อ๋อ
ก็เลยหลังคาก็เลยต้องเอาออกงั้นเอาออกไม่ได้
อืม อ๋อฮะฮะ
ดู
อ๋อ
งั้นเอาออกไม่ได้
อืม นะก็
ใช่
ปางมารวิชัยนะฮะ
ตอนเด็กๆเขาก็บวชกันนั่นแหละบวชโบสถ์เก่านั่นแหละ
อ๋อ นี่ฮะ
เนี่ย
หลวงพ่อฉาย
นั่นคือโบสถ์เก่าเนี่ย
อ๋อเนี่ยโบสถ์เก่า
ครับครับ
นะปัจจุบันไม่มีหลังคาแล้ว
ไม่มีไม่มี
นะมีแต่เสา
ใช่เพราะว่าหลวงพระประธานจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มีเจดีย์
อ๋อฮะ
เนี่ยแต่ตอนนี้เขาสร้างหลวงพ่อขาวอยู่ตรงนี้
อ๋อ ใครจะมากราบไหว้ขอพรก็ได้นะครับที่นี่ วัดพระแก้วจังหวัดชัยนาท วิหาร หลวงพ่อฉาย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์